สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับคลิปนี้มาพบกันกับแนวทางในรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับนะครับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกใหม่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคหรือว่ามีบ้านเก่าอยู่แล้วเนาะอยากลองเปลี่ยนบ้านดูไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม ของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้มาแค่รอบเดียวต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเมื่อวานนี้แนวทางต่ำมากนะครับแนวทางเลขต่ำมากไม่สูงเลยเมื่อวานนี้ นะครับ ลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคีผมให้ ผมให้เจ็ดกับสามไปผลที่ออกนะครับผลที่ออกหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์กับสาม หนึ่งของเราใครวิ่งรูดที่สามเข้าไปที่สาม หนึ่งตรงๆนะครับ ส่วน ลาวสามัคคีผมให้หนึ่งกับเจ็ดไปผลที่ออกสอง สี่ สี่ สาม สองนะครับของเราไม่มีก็หลุดไปนะครับ ส่วนลาว vip ให้เก้ากับห้าผลที่ออกสี่ สี่ หนึ่ง สาม สี่นะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับพี่ๆเนาะก็ถือว่าไม่สูงเท่าไหร่นะครับสี่ พูดง่ายว่าหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเนาะศูนย์ หนึ่งเลขสี่ตัวนะครับในสามรอบเนี้ย นะครับ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับเขียนผลผิดเนาะ ก็วันนี้เรามาลุ้นกันใหม่นะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับวันนี้ลาวสามัคคีผมได้ ห้าแล้วก็เก้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขห้านะครับผม เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สามนะครับเม็ดเดียวเก้า ห้า สามนะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนลาวสามัคคี vip นะครับลาวสามัคคี vip ผมได้ สามกับเก้านะครับสามกับเก้ารูดเก้านะครับผม สาม สามนะครับ สาม หก สาม เก้า เก้า สอง เก้า สี่ เก้า หกนะครับผม เม็ดเดียวสาม เก้า สองนะครับ นี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนลาว vip นะครับลาว vip ลาว vip ผมได้เลขศูนย์แล้วก็เลขหกนะครับ สายรูดสายรูดให้ไปที่เลขหก นะครับผม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง หก สาม หก สี่นะครับเม็ดเดียวศูนย์ หก สี่นะครับผม นี่ครับผมก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับไม่ต้องตามผมทุกรอบนะครับพี่ค่ำคืนนี้ขอให้โชคดีมาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ